กองกำลังชาติพันธุ์ฝ่ายต่อต้านทหารเมียนมาลงมาปิดถนน สายเมียวดีกอกาแลกตั้งแต่วันนี้ถึง 21 เมษายนนะคะหลังจากที่มีการสู้รบเกิดขึ้นในหลายพื้นที่ทำให้ชาวเมียนมาหนีภัยการสู้รบเข้าประเทศไทยมาเป็นจำนวนมากค่ะ เจ้าหน้าที่ทหารไทยฝ่ายปกครองและตำรวจเข้าไปดูแลชาวเมียนมาทั้งเด็กและผู้ใหญ่ที่อพยพข้ามแม่น้ำเมยเข้ามายังเขตชายแดนไทยด้านอำเภอแม่สอดและอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากหลังเกิดการสู้รบกันระหว่างทหารเมียนมากับกองกำลังกะเหรี่ยง KNUPC หรือว่ากองพันสิงโตร่วมกับกองกำลัง PDF หรือกองกำลังปกป้องประชาชนที่ต่อต้านสภาทหารเมียนมา ผู้สื่อข่าวรายงานว่ากองกำลังชาติพันธุ์ที่ต่อต้านทหารเมียนมาทั้งหมด 8 กลุ่มลงนามประกาศปิดเส้นทางสายเอเชียเส้นทางจังหวัดเมียวดีถึงอำเภอกอกาแหลกรัฐกะเหรี่ยงประเทศเมียนมาฝั่งตรงข้ามอำเภอแม่สอดจังหวัดตากซึ่งเป็นเส้นทางหลักในการสัญจรไปมาของประชาชนและขนส่งสินค้า จากประเทศไทย เนื้อหาในหนังสือระบุว่าเนื่องมาจากสถานการณ์สู้รบที่เกิดขึ้นในหลายพื้นที่จึงประกาศปิดเส้นทางระหว่างวันที่ 7 เมษายนถึง 21 เมษายนการปิดเส้นทางสำคัญนี้ฝ่ายกะเหรี่ยงแจ้งว่าขอความร่วมมือประชาชนชาวเมียนมางดใช้ถนนและอย่าฝ่าฝืนเพราะจะทำให้เกิดอันตรายขึ้นได้ค่ะ ทางด้านของเจ้าหน้าที่ฝ่ายกะเหรี่ยงแจ้งว่าทหารเมียนมาและฝ่ายกะเหรี่ยง BGF ยังไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ในพื้นที่จังหวัดเมียวดีเพราะว่าฝ่ายต่อต้านยังอยู่ในพื้นที่ เจ้าหน้าที่ฝ่าย KNUPC ก็กล่าวว่าจากการสู้รบระหว่างวันที่ 4 เมษายนถึง 6 เมษายนทหารฝ่ายต่อต้านสภาทหารเมียนมายึดที่มั่นฝ่าย BGF ได้ลึกจากชายแดนด้านอำเภอแม่ระมาดประมาณ 6 กิโลเมตรยึดอาวุธปืนพร้อมเครื่องกระสุนนานาชนิดจำนวน 25 กระบอกด้วยกัน นอกจากนี้ ฝ่ายทหารเมียนมาและ BGF เสียชีวิตไป 85 นายและบาดเจ็บจำนวนมากทำให้โรงพยาบาลในพื้นที่รัฐกะเหรี่ยงเต็มไปด้วยทหารที่บาดเจ็บขณะที่ฝ่ายต่อต้านเสียชีวิต 3 นายบาดเจ็บไป 17 นายด้วยกันค่ะ